สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาพบกับสองพี่น้องพาแซ่บด้วยจ้ะ
เอา สองพี่น้องพาแซ่บ
แม่น
มื้อนี้เฮาสิมากินหยัง มื้อนี้เฮาสิมากินหมี่กะทิจ้านี่ เฮ็ดเดี๋ยวใหม่ๆอันวิธีอันขั้นตอนการเฮ็ดอันลงไว้เด้อเดี๋ยวสิลงให้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยลงให้เบิ่งนี่อันนี้น้ำยาพี่น้อง
ใช้ละน้ำจิ้มมัน
เฮ็ดแล้วแหละ นี่มีผักกินก็มีหยังแตงบักทั่ว นี่มา
นี่ไข่ต้ม
เจ้าสิเอาหยัง
ไข่
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
เขา
อันนี้ก็สิมีเด็กน้อยวุ่นวายนิดเด็กน้อย เด็กน้อยปิดเทอม เอาเจ้าสิกินหยัง เจ้าสิกินหยัง เจ้าบ่กินมีแม่นบ่
บ่
เอา
เอา
มาถ่ายคลิปกินมีแต่บ่กินมี
เอา
พี่น้อง
ก็ไข่สิกินเขาเนี่ยไหม
เออกินก็กินไป
ไม่ให้เขา เอา เอา เอาอุ้ย
กินกิน
ยายได้ใส่เกลือไหม
ใส่ลูก ใส่มากไม่ได้หรอกมันเค็ม ไม่ได้กินไหมเนี่ย
แซ่บ ถ้าใส่ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้กินไหมเผ็ดๆเนี่ย
ไม่ชอบครับได้กินนะไม่ชอบครับ
เผ็ดนะลูก
พี่เรด้าสวัสดีท่านผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
เออสวัสดี อันคนอัน ลูกคนข้างบ้านจากคนมาฝากไว้
อะไรน้ำแกงนี่
อ๋อ
กินน้ำ
จับหน่อย
แซ่บๆเพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวกับไข่ต้ม
โอ้แซ่บ
ไปตักน้ำให้ยายหน่อยเร็ว
เอา กินน้ำ
เรด้าไปตักน้ำให้ยายด้วยปะ ครับ
จะกิน
เรด้าตักมาให้ยายด้วยนะยาย
เดี๋ยวได้กินดิกินเผ็ดๆนี่
ลูกข้าเจ้ากินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ผมขอกินน้ำก่อนได้ไหมครับ
ครับกินเลยแล้วก็ตักมาให้ยายนะ
มาตั้นมา
อันนั่งนี่แหละมากหวานจังหน่อยพี่น้อง
ตั้นตั้นมา
นี่ใส่น้ำตาล
จ้า
ใส่น้ำปลาลงไปอีก
ว้าวว้าวว้าว แล้วมันที่นี่อย่างไร
ตั้นกินไหม เนี่ย กินหมี่ไหมลูก
โอ้ยเส้นนะนี่ครับโอ้ยกินเส้น
อืม เออขอบคุณครับ
ยาย ต้องเตรียมน้ำด้วยนะครับผม
อืม
ยายยายต้องไปเอาส้นนะ ไปเอาส้นนะ น้องขอจะเอาซ่อนครับ
เอานั่ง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 
แซ่บร้านกินเขากับไข่ต้ม
จับ
เออโอ้ย
แซ่บอีหลี จะแซ่บอีหลีไหมอันนี้มา
เอาลูก
ยังไม่ได้ชิมเลยใช่ไหม
อ่ะ
อร่อยปะล่ะ
เอาลุกนั่งสิลุกนั่ง
ไม่รู้อ่ะ อยากกินนะ
นั่งก่อน
สิวุ่นวายจังน้อยได้อพี่น้องเอ้ย
วุ่นวายอยู่ดอก
ทำไมไม่เอา
มื้ออื่นก็บ่วุ่นวายแล้วล่ะ
น้องนายใช่กินเลยเนาะ
เนาะ เป็นจังไดโอ้ยฝีมือยังวะฝีมือเนาะเป็นตาแซ่บ
ไม่
กะเฮ็ด
ไปกินเขาก่อนนะ
อันคล้ายๆของเขานั่นล่ะเอาพี่น้องนี่มีน้ำยานี่ น้ำยา พี่น้อง โอ้ยเจ้าสิถือไว้วะ
มันเส้น
วุ้นเส้น
มันเส้น
มื้อนี้อันวุ่นวายในจังน้อยพี่น้องเอ้ยอันเด็กน้อยปิดเทอม อันสิมีอันเด็กลูกคนข้างบ้านมันเอามาฝากไว้ อันก็บ่ใส่เลนเด้พุ่นน่ะเพิ่นสวัสดีครับ
เส้น
มากิน ไปเด้อพี่น้องมากินน้ำกันจ้า
ไก่หู
ไป
ทำไก่โต
ไปกินด้วย
เอาใส่จะว่าเจ้าบ่กิน
อยากกิน
ให้มันกินข้าวน้ำละ
อุ้ย อุ้ยป้าพึ่ง
เอา
คือตักมาเยอะแท้
เอาเจ้า
เอาเส้นน้อยๆนี่แม่มา
เอากินไป
ใส่
นี่มันมันอยู่
โลด
เอา
นะครับ
วุ่นวายเนาะพี่น้องเนาะ
อหย่างเนี่ย
อยู่นี่มันคือ จ้ะ
อืม
นั่งเนี่ย
แม่แบบนี้
แซ่บบ่
กับ
แซ่บอีแซ่บอีหลีไหม
กินที่เรด้าไม่เผ็ดหรอกลูก
พี่ได้กินไหม
ผมชอบ
มันกินเผ็ดบ่ได้พุ่นว่า
ผมชอบกินอยู่แล้วนะคะ
อืม
ผมชอบกิน
เอาไป เอา
ด้วย เป็นเหรอ ไม่กินเผ็ดไม่ได้
น้องน้องยังกินได้เลย
โอ้ my god น้องนาย
อืม อืม
กินคำใหญ่เหมือนกันเลยนะ
ยังไงทำตัว เอา พูดนั้นพูดหน่อย
อืม
แซ่บอีหลีไหมครับ
งองแง่งตาเศร้าเลยมั้ง
อืมงองแงงก่อน
แซ่บอีหลีไหมครับ
มันใหญ่มันหูจักเบาแล้วมันก็งองแงงสิ
ไม่ใช่อีหลีไหม
อืมพี่นายอืม เอาเจ้ากินไหนบ่นั่นอ่ะถือกระดาษไว้อ่ะ
ไหน แซ่บอีหลีไหม
โอ้
ไม่ได้
แซ่บ
ขนมหนูมีไปเอามากินไปลูกไป
ถ้าไม่ปาก
อะไร เอารถอะ เดี๋ยว
คอยกินน้ำหน่อย
นู่นลุกนู่นนู่นนู่น
ครับพี่น้อง พี่หยกแตงกับทั่ว
ขนมอ่ะ
กับทั่วงอก
นั่นแหละห่อนั้นน่ะเออนั่นแหละเอามากิน
อืมเดินมาทางนี้
จะได้กินกับเขามา
อืม ถูกเขาเจ้ากินเผ็ดไปได้
กินขนมด้วยนะครับ
กินขนมเลยนะครับ
โอ้โห ตามเต็มเลย
แล้วกับ มีอะไรช่วยแกได้ไหมครับไข่ต้มกับ
เย้ จะนั่งผม
อันนี้ครับ
เมื่อกี้เขาไทยต้ม
ช่วยแกะได้ไหมครับ
กับนี้
ช่วยแกะได้ไหมครับ
ฮะ ช่วยแกะเหรอ ยายก็ทำให้น้องอยู่นี่
แค่นี้ ไม่ข้างหน้าผม อุ้ย ก็ได้เป็นหนูก็ได้นะครับ
เดี๋ยวข้าวก็มาข้าวก็มีนะเอ็นเดด้า
ครับ
ไข่ก็มีกินไหม
ไม่ครับ
นี่
กินข้าวเหนียวถึงสองกล่องนี่ไงลูก
ครับ
นี่เอาน้ำนี้ไป เย้
ได้
เอาจิก้า จิก้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องไหน สวัสดีจ้าแล้ว อ้าวสวัสดีจ้ายัง
พี่ตาย
มี
บัดนี้
แนะนำมี ไหนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายัง
สวัสดีจ้า
มี
เออพี่น้องมาโซ่มีให้เบิ่ง สวัสดีจ้าสวยๆเร็ว
นี่ต้มยำ
อาจารย์
สวัสดีจ้าหน่อยสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว
สวัสดีจ้า
หุ่นอ่ะโอ้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งแหน่
เอากิน กินโชว์กล้องดิ
ใครจะกิน
แซ่บบ่ บอกทางผู้ชมรู้แซ่บบ่แซ่บอีหลี บอกเด้อ แซ่บอีหลี เจ้าอยากกินทำไง
สวัสดีจ้า
นั่งงานแกงใจแม่นี่นะหลาน
มีด้วยจ้ะ
อย่ายกไป
มี
มันบัง อะไร
นี่ใจนี่นะ เออพ่อ ส่งให้หลาน
ซ่อมดิ
ขอบคุณครับเวลา
แซ่บอีหลี
เจ้าอีจ้ะ ขอบคุณครับ
เต้น
ยินดีดังหลับนะครับ
กินเอากินเอาพี่น้อง
กินมือนี่แหละเด้อ ถือว่ากันได้
อันนี้มันเด็ด
ฮะ
เผ็ดไหม
เยอะ
เผ็ดเหรอ
เฮ้ยออกมา
เห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ยออกมา
แซ่บอีหลี
มันหลอก
แซ่บอีหลีพี่เลยล่ะ
มันหลอกออกมา
เดี๋ยวก่อนดิ
แซ่บอีหลีไหม
แล้ว
นั่นนี่สิมักหวานจังหน่อย
แซ่บอีหลี
เอาเร็ว เอาใส่ช้อน
บ่ห่วง
อ้าวเอ๊ะโอเคค่ะ
อย่าพากันดื้อนะวันนี้นะ
ครับ
ยาย มีตั้ง3 คน เดี๋ยวยายเอาไม่ไหวนะ
แซ่บอีหลี
อุ้ย
ค่อยไปแล้วเด้อจ้ะค่อยอิ่มแล้วจ้ะค่อย
เพื่อนนี่นะครับ
เอาเจ้าคือสีอิ่มแล้วแท้
อิ่มแล้ว เอาไปเลยไง
เพื่อนนี่นะครับ
พี่น้องจานที่2 เอาเส้นใส่หน่อยๆ
แซ่บอีหลีมาก
เสียงสดผู้ใดเนาะ ทางผุนมันอยากเข้ากล้อง
มา
เพื่อนน่ะ
ไม่อยากให้เจเลยใจครับ ข่อยอิ่มแล้วเด้อ กินก็ได้เด้อเล่นของเล่นบ่ บ่ข่อยกินได้ ตอนนี้จะได้มาเก็บของเล่นกันเด้อ
ปุ่นเล่นสนามปุ่นลูก
บ่ข่อยสิเล่นเจ้าสิเล่นบ่
ไปเล่นสนามมื้อนี้คือเงียบแต่บุญ
แซ่บอีหลี
ไปโรงเรียนบ่
เออ
หัวโขเลย
นั่งดีๆ
ฮะ
เขาเล่นของเล่นครับ เพราะไปเก็บของเล่นเลย
แล้วบุญก็
เล่น
พ่อแม่บ่ให้
พี่น้องมึง
กินอันนี้นะครับ
มันอยากเข้ากล้อง คุณ นี่มันใจกล้องเปื่อยๆเลย
เล่นเหรอ แต่หมุน
แซ่บอีหลีจ้ะ นี่ล่ะก็หัดกินกัน
ผมชอบ
ถ้างั้นไม่ อยู่กับยายไม่ได้กินอะไรเลยนะ กินแต่ข้าวเปล่า ยายไปซื้ออะไรไม่ได้
ไม่ดื้อนะ เล่นกับน้องเล่นกันเงียบๆนะ
แม่เพิ่นบอกว่า
ฟังยังหนูโตแล้วดูแลน้องด้วย
แซ่บอีหลีเลยครับ
ยายตีเลยนะยายตีเลยนะอ้าวตี ตีเลยถ้าดื้อ บอกไม่ฟัง
จับบ่ จับไหนยกโปะ ยกโปะแล้ว ยายมักพี่น้อง
ได้บินดีไหม
โอ้ยจะเป็นเพิ่นอยากนั่งน้ำนอนบ่ได้กินก็ได้
อยากนั่งน้ำโตไปกับว่าแม่นน้อยๆพี่น้อง
กินขนมมา กูก็เห็นว่าลูกไข่อะหัวแล้ว นั่งมันหยิบเองนะ เพิ่นหยิบเองเพิ่น แซ่บก็ ห้อมถึงเบิดหอย ขนมเพิ่น
ไปบอกแม่นะ กดติดตามป้าด้วยนะ
นี่มันคือ พริก แต่มันไว้
ไปบอกแม่กดดูนะ จะได้เห็นเดด้าไหม
ผมจะถ่ายคลิปอยู่
นั่นแหละบอกแม่ กดดู
แต่ผมจะถ่ายคลิปภาษาอังกฤษทุกวันเลย
กดดูป้าพึ่ง กดดูป้าพึ่งพี่นายแล้วก็เดด้านิวตัน ยาย
เดี๋ยวผมจะกดติดตามเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนกดติดตามช่องผมด้วย
ช่องพี่ได้เพื่อน มาเร็ว
ผมบอกว่า
มาบอกลาผ่านผู้ชมก่อนเร็ว
บอก
พี่เวียนน้อง บ้าป้านานาอาเร็ว
วันนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเลยจ้ะ
ยังต่อ อย่าลืมนะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้คอยด้วยครับ
กำลังใจ อยู่
จ้า
เอ้า บอกแล้วบอก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง กับช่องสองพี่น้องพาแซ่บเอ้าอันไม่ผู้นั้นเพิ่นอยากบ๊ายบายฮะบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเออ
บ๊ายบาย
ทุกครับทุกครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทุกครับจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเออ
เออ
ขอให้สุขภาพดีนะครับ
อืม